เอาพี่ถ่ายไปถ่ายไหนก็ถ่ายจะได้ชอบ ถ่ายยาวเลยนะถึงลองรถถึงนู้น ถ่ายไปหน้ารถ
อย่างนี้บอกได้ได้เนาะ
ครับเนี่ยมองเห็นเนี่ยก็เหมือนทั่วไปแหละที่จำไว้จับไป
อืมเหมือนผมถ่ายคลิปอะเนาะ
ครับอย่าสั่นมากเลย ไม่ต้องให้หน้าผมถ่ายไปนู่นเลย ลองตั้งศูนย์เลย เฮ้ยล้อแน่นอย่าง เดี๋ยวผมดูล้อก่อนข้างนู้นไม่รู้คันแน่นแต่ข้างนี้แน่นแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคันพลาด คือถ้าไม่ได้คันนี้กับมือเนี่ยไม่เชื่อใคร ธรรมดาไม่ลองรถหรอกแต่ถ้า คือถ้าลูกค้าเข้าใจกันน่ะลองลองจนพอใจอ่ะ
อืม
ที่ทำไม่หายในงุนกินนะช่างอ่ะ แต่ถ้าทำไอ้นี่เออ อย่างรถผมผมตั้งตั้งหลายรอบพอตั้งได้แล้วมันงูเฉย เปิดแอร์ไหมเนี่ยที่ไหน
เอาเลยเอาเลยครับเออน้ำยา
นี่แอร์
ครับ
ไม่ต้องไปซีเรียสถ่ายเพื่อ ใครอยู่ข้างหลังก็เหยียบ เดี๋ยว เอาหมามาขี้ตรงนี้อีกแล้วของรถ เราพูดไปโกรธเอาอีก
โกรธ โกรธเรื่องมาหมานี่แหละ <laughs> แต่จริงๆไม่ได้ใช่เลย
นู่น
นั่นเลย
ครับ
เอออุ้มออกมาคือ
ไม่มาขี้ตรงนี้เหรอพี่ทั้งยาเลย ผมเลิกกับแฟนเพราะเรื่องหมาเลย รับไม่ได้เลย อันนี้มีกล้องเปิดเนาะหน้ารถ ถ่ายเพื่อถ่ายไหนถ่ายไป หก หกอะไรห้าหกสามเก้า เราพูดแต่ดีๆไม่เป็นไรหรอกมีใครก็ว่าอะไรเรา
ครับ
ใครทิ่มมอไซค์เดี๋ยวให้ไปก่อน
อืม
โอ้มาแรงดีว่ะ
<laughs>
เนี่ยดูเขาผมไม่กล้านะเนี่ยผมไม่เอาด้วย
เนาะ
ครับตายไม่คุ้มอ่ะ อันนี้ต้องเอามาบังเห็นไหม มันมานี่ร้านนี้ต้องเอานี่มาบัง แมคโคร ผมปล่อยมือนะสองมือนะเห็นไหม
อ่ะนะครับครับผมอ่าอ่า
เห็นไหม โอเคไหม เอออย่างนี้แหละสุดล้อได้
ครับ
อันนี้มันที่มันดึงเป็นถนนเอียง
อืม
ปล่อยมือสองมือเงี้ยจบเลย
ก็ผมขับบางทีมันแวบๆพอ่พอผมผมผมก็ปล่อยมือดูแหละแต่ว่าบางทีก็สั่นๆมันก็เข้าใจว่าถนนน่ะนะ
ไม ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ถนนก็ต่างหากนี่ก็ต่างหาก
อืม
ห้าเจ็ดหกสาม เนี่ยมอไซค์ข้างหลังดูมันขี่เลย เห็นไหมพวกนี้แหละเนี่ยไม่มีป้ายทะเบียนที่ไหนดูมัน
อืม ไม่มี
ไม่มีเราว่าไปกับโกรธเขาเราอีก นี่แหละ พวงไลเบี้ยวหน่อยหนึ่งนิดเดียวเป็นกระยางหลังเห็นไหม ปล่อยสองมือแต่อย่าทำให้ผมด้วยผมชำนาญ ไม่ต้องใจร้อนเรื่อยๆถ่ายไปบิ๊กซีแล้วตอนนี้บิ๊กซีหันบิ๊กซีเลยนั่นแหละ ไฟแดงอันนี้ไม่ทันนะอย่าฝืน ไฟเขียวเนี่ยสี่สามสองหนึ่งช่างมัน นั่นผมเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้เอาผมรู้จักเจ้าของบ้านเลยนะ
ไหนเนี่ย
ครับแกขายกี่ล้านห้าหกล้านนั้นน่าจะน่าจะหลับหูหลับตานะ รู้จักกันดีเลยนะแต่เราน่าจะซื้อเอา
อืม
ผมเสียค่าโง่มาหลายปี ก็ถ่ายไปเรื่อยนั่นนะเป็นไรล่ะไม่ต้องไปเล็งมาก แต่ก่อนผมนั่งรถเงี้ย รถทหารเงี้ย ก่อนไปเวลาไปไกลๆอย่างเงี้ยแหละ แต่ส่วนมากจะรถนี้เข้าแค่ถึงในเมืองนะแต่ถ้าไปที่อื่นต้องเหมานั่นเหมารถโดยสาร
ไหนไอ้รถทบเมื่อกี้มั้
ครับไปหน่วยเฉพาะกิจจะไม่มีรถจะเหมาครับจะไปเรื่อยจะไม่ได้รวม
อืม
แต่ยังไม่มีป้ายเอาป้ายออกหมด
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้เขาทำอย่างนั้นสมัยก่อนไม่มีหรอกป้ายมีแต่ป้ายปลอมนั่นแหละ
อืม
แท้หรอก ชื่อก็ไม่รู้จักกันพี่กับผมห้ามถามชื่อกันโดยเด็ดขาดรู้จักกันอยู่แต่ห้ามถามชื่อ
อืม
ห้ามถามว่าอยู่ที่ไหน ถ้าถามแล้วก็ ย้ายเลย
รู้จักกันทำความเคารพกันอย่างเดียว
ไม่เขาไม่ให้รู้จักเขารู้จักแค่ชื่อว่า วีโก้สามแปดศูนย์แค่นั้นรู้รู้แค่นั้นถ้ารู้ว่าบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยเขาย้ายเลย
อืม อืม
ถ้าหน่วยสมัยก่อนนะ เวลาถูกจับเขาจะรีดได้ไง ถ้าถูกจับรีดยังไงก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้จักกันแค่นั้น
ครับ
ง่ายสมัยก่อนเล่นง่าย รหัสวิทยุเล่นแต่นู่นน่ะเอาไอ้อะไรนะ เอาไอ้ชื่อสาวๆตามร้านอาหารน่ะ เรียกขาน เพราะไอ้คนอื่นไม่รู้ไงแต่ถ้าคน ถ้าคนเคยเที่ยวเขาจะรู้ไง
อืม
เขาจะรู้เออพี่เคยมาเคยกินกาแฟดำเงี้ยเออรู้บอกเอ้ยกาแฟกระป๋องเงี้ยรู้รู้กัน นิ่งไหม ไหนพี่ว่าเติมลมยางแข็งแล้วมันโดดอะ
คือ
โดดไม่ไม่ไม่โดดเลยเนี่ย ไหนว่าพี่ว่าโดด
ไม่ กับไม่มันคำว่าดูของผมหมายถึงว่าบางทีขับไปหรือเราจะคิดมากมันมันจะมีแบบ
ไม่ใช่ อันนี้อะไรทำไมไม่เห็นมันกระโดดอะลมยางสี่สิบเหมือนกันไม่เห็นมันโดดอะไรอย่างนี้อย่าแซงนะอย่างนี้แบบนี้ผิดนะ
อืม
ต้องเกรงใจมันหน่อย
ไอ้ที่ว่าผมโดดไปนะผมไม่ถึงว่าจากบ้านผมไปแบบไอ้ถนนอันนั้นนะมันครุขระไอ้นั้นนะไอ้ถนนปูนน่ะนะ
ครับ นั่นแหละ ครับอย่างนี้ทันอยู่เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามทัน วันนี้ย้ายไปแล้วนี่
ย้ายแล้วย้าย
แต่วันนี้เทพเอาเลยเจ้าของ เห็นไหมนิ่งไหม ดูขี่รถอะ ทางนั้นเลยเนี่ย ทุกวันสุรินทร์อยู่ไม่น่าอยู่หรอกครับ พวกนี้มาอยู่เต็มเลยครับ
อืม
เกือบร้อยคนอ่ะผมนั่งนับวันนั้นเนี่ย
โอ้
เป็นก๊กละยี่สิบสามสิบผมดูแล้วผมผมออกจากบ้านไม่ได้ผมถึงไม่ไม่คุยกับใครเลย ออกซ้ายนิดหนึ่งเป็นกับยางนิดเดียวต้องมันต้องจับไว้หน่อยหรือเป็นกับยางอ่ะ เออ ต้องวิ่งให้มันนิ่งเซ็ตตัวก่อนนะเห็นไหมนิ่งอ่ะใช้นิ้วจับเห็นไหมที่ผมบอกพี่ให้ใช้นิ้วมือจับเห็นไหมสุดล้อมันอยู่เห็นไหมเนี่ยถ่ายนิ้วดิ
อืม
เห็นไหมเนี่ยถ่ายนิ้วเงี้ย ใช้สองนิ้วจับอะศูนย์ล้อมันอยู่ครับเนี่ยอย่างนี้ได้ครับที่มันโคลงไปมาเป็นถนน เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ได้ศูนย์ล้อต้องอย่างนี้ศูนย์ล้อนิ่งมีความสุข แต่ต้องคาดเข็มขัดนะแต่อย่าปล่อยมือต้องเผื่อนี่ด้วยอันนี้วิ่งไม่เกินแปดสิบครับ ใช้เกียร์สี่เองไม่ได้เกียร์ห้าครับเนี่ย ผมขับจนจำหลุมได้สมัยก่อนอ่ะขับไปโคราช ไปทุกอาทิตย์นะอาทิตย์หนึ่งไปสองรอบอ่ะคิดดูซื้ออะไร
อืม
วิ่งจนจำหลุมได้ทุกคนอ่ะ ถ้าซื้อที่สุรินทร์หมื่นหนึ่ง ซื้อโคราชเจ็ดพันอย่างเงี้ยพี่ว่าน่าไปไหม
น่าไปน่าไปซื้อหลายๆอืม
ไปที่ได้กำไรสองสามพันอ่ะคิดดูเลย มันแบบโอ้มันขายของต่างกันเยอะทุกคนอ่ะ โคราชนี่เขาแบบ คือเขาไม่สนใจเลยนะ ของหนึ่งพันยี่สิบห้าบาทคิดอย่างนี้เลยนะเขาไม่คิดว่าหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยอะไรเขาไม่คิดนะคิดหนึ่งพันยี่สิบห้าบาทหรือเออสามร้อยเจ็ดสิบห้าคิดอย่างนี้เลยนะคิดคิดค่าของอ่ะ
อืม
คือปัดเศษให้เราเลยแบบโอ้เล่นอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วเขาให้เลือกเลยว่าจะเอาราคาไหน บิ๊กซีโอ้ยนี่โรบินสันเนาะ
ไอ้โรบินสันครับ
ครับถ่ายเห็นโรบินสันหน่อยเออไหนๆนานๆได้มาทีหนึ่งผมไม่เคยออกจากอู่หรอก <laughs> พี่ก็รู้อยู่ ล็อกรถอย่างล็อกให้เรียบร้อยเออ โรบินสันครับ ผมเข้าไปครั้งเดียวเองกินกาแฟแค่นั้นแหละ
อืม
มีคนเลี้ยง เจอกาแฟขนมปังหมดไปหกร้อยผมบอกว่าวันหลังไม่ต้องชวนผมนะ ขนมปังสามชิ้นกาแฟสองแก้วหมดไปหกร้อยผมบอกโอ้
โอ้
เลิกเลยกาแฟอะไรเขาไหนที่แก้วร้อยกว่าบาทอ่ะ สองแก้วก็สามร้อยแล้วขนมปังอีกสองชิ้นชิ้นละร้อยกว่าบาทอ่ะ ก็ราคาตามนั้นแหละมันแพงไอ้กาแฟนั้นแพงจริงอยู่ แต่แก้วเล็กๆแก้วแค่นี้เองถ้วยเขา ให้เรากินสิบห้าบาทยี่สิบบาท
กิน กินดีดไหม
ดีด
ดีดีด
โอ้
สมราคาเขาอยู่มั้งนะ
สมสมสมให้เขาเหอะไม่ไม่แพงหรอก
อืม นะ
แต่ขนมปังแพงเกินไป
<laughs>
แต่กาแฟไม่แพงกาแฟกินได้อยู่ ยอมรับกาแฟแต่ขนมปังไม่ได้ขนมปังมัน มัน
เคย
ร้อยร้อยสามสิบมันแพงเกิน
เคยเห็นแต่แฟนเราอะตอนไปอบรมอยู่นู่นอ่ะ
ครับ
ครู ไออันนี้เนี่ยเขาไปกินกาแฟแก้วละสามร้อยแต่ในโรงแรมนะ
ใช่ถึงอยู่ร้านกาแฟน่าถึงครับ
ว่า โอ้
จริงกับกับข้าวในโรงแรมไม่แพงนะถ้าคนรู้จักกินนะ ข้าวโรงแรมไม่แพง หกสิบบาทแปดสิบบาทมันกินแบบบุฟเฟ่ต์นะกินจนแบบ
อืม
กินจนอิ่มอ่ะ
นี่คือโรบินสันนะครับ
ครับโรบินสันแล้ว
<coughs> โรบินสันแหละ
ครับเออ
เป้าหมายเราตรงไปก็คือ
อย่าพูด ผมไปเลยดูโฮม
ดูโฮมไทยวัสดุซึ่งอยู่ประมาณหนึ่ง
ครับ ดู
พันเมตร ข้างหน้าครับ
เสร็จครับ เราตรงนี้ ผมมาดูที่ตรงนี้แหละไม่เอาแม่งวาสนากูไม่มีเลย เอาจริงเนี่ย เพื่อนเอาไปสองแปลงรวยเลย ผมไม่เอา ผมบอกว่าที่แม่งน้ำท่วมเนี่ยทำอะไรได้เราไม่มีสมองคิด ตอนนั้น นิ่งไหมพี่ เห็นไหม
นิ่งๆครับ
เอออย่าลืมจ่ายค่าตั้งศูนย์เลยนะวันนี้นะเออ
ได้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 
ส่งล้อไม่เอาหรอกเอาแต่ค่าตั้งศูนย์ส่งล้อส่งให้ฟรีสลับล้อก็ไม่เอา
อืมอืมอืม
<laughs> เอาจริงเอาไปร้านอื่นพี่ก็รู้ราคาอยู่ พูดออกกล้องด้วยนะ
ว่า ครับผม
อันนี้ทำไมปิดเอาเห็นปิดเยอะเลย เอ็น จี วี เนี่ย นิ่งไหมเนี่ยดูดิมีความสุขไหมอย่างเงี้ยขับมือเดียว
ถ้าขับรถนิ่งมีมันมีความสุขคือเราฝากเวลาเราเดินทางไปไหนมันเหมือนคนที่รู้ใจอ่ะ
อ้าวจริงๆนั่นแหละ เออ ครับนั่นแหละ
เดินทางไปไหนไกลๆเราฝาก
ชีวิตเลยกับมันอ่ะ
ชีวิตไว้กับเขา
ครับแต่ผมขับช้าเนี่ยผมขับผมขับร้อยหนึ่งนะแต่ผมไม่เหยียบเบรกเข้าใจไหมเห็นผมขับไหมผมไม่เหยียบเบรกนะ
อืม
เห็นไหมขับรถอย่างเงี้ยแต่ไม่เหยียบเบรกนะจนถึงอ่ะถึงเหยียบ
ครับ
ที่ขับแค่นี้แหละ ยังมาอยู่ตัวต้องเปลี่ยนยางเส้นนั้นเส้นหนึ่งงั้นไม่ได้ มันจะดึง ไอ้ช่วงล่างนี่
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันกินไม่เต็มหน้าเนาะ
ครับช่วงกลัวมันระเบิด เพราะยางหมดสภาพวันไหนมีค่อยมาเปลี่ยนเอา ไอ้ช่วงล่างที่ผมเปลี่ยนเนี่ยพี่ใช้หกปีก็ไม่เสียหรอกตัวที่เปลี่ยนให้ไปนั่นแหละ
อืม
ทนแต่มันแพงไงถูกกว่านี้ก็มีตัวละสามสี่ร้อยก็มี
ไอ้เพลงไม่เพลงมัน่ผมไม่อันนี้ซีเรียสดอกแต่ว่าผมจะให้เปลี่ยนแล้วเพราะว่า
ไม มันทน ไม่ต้องดู แพงพันพันกว่าบาทนั่นเอง
มันไม่ได้ มันไม่ได้เปลี่ยนแบบ
บ่อยๆใช่ไหม
เดือนสองเดือนเปลี่ยนทีเดือนสองเดือนเปลี่ยนทีแบบน้ำมันเครื่องนะ
ครับ ครับนั่นแหละใช้นานเลย
น้ำมันเครื่องเรายังเลือกได้
ครับ
บางทีผมต้องเลือกเอาแพงกว่าสักห้าหกร้อยแต่ว่ามันได้หมื่นห้าหมื่นหกโลอย่างเงี้ยที่มันดึงกันได้นะ
มันเครื่องใช้มันพันหนึ่งอ่ะพันสามอ่ะพอแล้วที่ผมเปลี่ยนให้อ่ะยาวแพงกว่านั้นยาวถูกกว่านั้นไม่ดี ไอตัวสิบสามสิบที่ผมเปลี่ยนอ่ะ
อืม
แค่นั้นพอแล้ว รถจะออกสายนิด
ดึงซ้ายป่ะ
ๆไม่ดึงนิดเดียวแต่ ปล่อยมือแล้วเห็นไหมไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ไปละไป
เวลาผมเนี่ยอ่ามันจะดึงมัน
สายนี่
มัน มันจะเป็นกับถนนหรือเปล่า
ไม่เป็นแต่ยาง เป็นแต่ยางหน้ายางเรา ถนนไม่เกี่ยวหน้ายางเรายังไม่เรียบไง
อืม อืม
เดี๋ยวผมยังไม่ตั้งพวงมาลัยให้นะพวงมาลัยไปออกซ้ายนิดหนึ่งประมาณสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้ยางมันกินให้เสมอก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรับเอา
อืม
เราที่ผมปรับเมื่อกี้แหละไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นั้น แต่นิ่งๆแล้วแต่จับไว้หน่อยแค่นั้นเอง จับนิ้วอ่ะพี่พี่ขับพี่ก็ต้องจับอยู่แล้วไม่ปล่อยมืออย่างผมหรอกเนี่ย
จับจับ
ไอ้จับแค่นี้เห็นไหมนิ้วเดียวมือเดียว นิ่งมีความสุขไหมเนี่ยเห็นไหมนิ่งอ่ะดูดิ มันมีความสุขนะอย่างเงี้ย
มันมีความสุขเพราะว่าเวลาเราขับรถไหนมัน
เอาจริง
มันเหมือนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
แต่เราตั้งศูนย์ได้นะมีความสุข
ถ้าตั้งศูนย์ได้ที่ขับบางทีไอ้หนึ่งมันต้องมาเกรงมาระแวงมา
ครับ นั่นแหละไม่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  แต่เวลาเลี้ยวอย่าเข้าไปเลยนะให้อยู่ตรงกลางก่อนอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยตีเข้าไป จริงผมน่าจะทำขายของเนี่ยผมไม่น่าเป็นช่างนะน่าจะเลิก เดี๋ยวหาเงินได้ก่อนเป็นขายของแม่งหมด ปะยางเขียวเลยวะ จอดแม่งหน้าบ้านเลยไม่ต้องเข้าหรอก
อ่า
ถ่ายอูด้วยเนอะ
เออแล้วก็
เห็นแล้ว จะตั้งศูนย์ล้อครับ
เออ ตั้งสูตรล้อแล้วตั้งเสร็จแล้วก็
ปะยางเออ
ช่างพามาลอง
เจ๋วเงี้ยอย่างนี้เจ๋ว
เออ
มีความสุขนะทำรถอ่ะ
ครับผม
มาเอากล้องมาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ปะยางครับโอ้วันนี้ เป็นคันแรกที่ลองในรอบหนึ่งเดือนครับไม่มีไม่เคยลองให้คันไหนครับ